สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน Biker Club Phitsanulok นะครับอีกคลิปหนึ่งเนาะคราวนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาจำหน่ายที่ร้านเรานะครับก็คราวนี้จะเป็นแบรนด์ของ BRG นะครับ BRG ก็จะเป็นแบรนด์ไทยเนาะเป็นแบรนด์บ้านเรานะครับคุณภาพก็ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ผ่าน อี ซี อี ด้วย อี ซี อี ตัวใหม่นะครับก็จะเป็น สองสองขีดศูนย์หก เนาะอ่าเดี๋ยวมาดู detail กันนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า BR ยี่สิบสาม BR ยี่สิบสาม นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสี แบบสีลวดลายนะครับ หมวกก็จะออกแนวแบบทรงสปอร์ตหน่อยเนาะนี่ให้ดูก่อนปึ๊บ ทรงประมาณนี้ทรงแบบซิ่งๆหน่อยเนาะ นี่คุณภาพแบบค่อนข้างโอเคนะนวมแบบนิ่มมากเลยนี่ครับนวมแบบ นิ่มมากนะครับนี่มีสปอยเลอร์แบบซิ่งๆหน่อย นะครับ ลายหมวกก็จะออกแบบโดยพี่แจ็คชัยนนท์นะครับเป็นนักออกแบบหมวกกันน็อกนักแข่งหลายๆท่านนะครับ นี่มาดู detail หมวกกันนะครับจะมี ช่องลมด้านบนนะครับใช้เปิดปิดเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบ สไลด์เปิดปิด นะครับแล้วก็จะมี ตัวล็อกชิลนะครับ ตัวล็อกชิลด้านนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีแว่นกันแดดรุ่นนี้จะมีแว่นกันแดดด้วยนะครับ มี mouth guard ข้างในมี mouth guard เนาะแล้วก็จะมีแว่นกันแดดตัวนี้ อ่า จะเป็นคันโยกอยู่ด้านนี้นะครับนี่แว่นกันแดด นะครับกระดกขึ้นลงนะครับแรกๆมันก็จะฝืดๆหน่อยเนาะ <laughs> ของใหม่ นี่ประมาณนี้นะครับแว่นกันแดด ก็จะค่อนข้าง สวยงามนะครับรุ่นนี้จะมีตอนนี้นะครับจะมีสี่สีเนาะจะมีแบบลายแบบนี้ลายแบบนี้นะครับจะมีสีน้ำเงินกับสีแดงด้วย สีน้ำเงินเอาสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ครับสีน้ำเงินนี่อันนี้สีน้ำเงิน ปึ๊บนี่สีน้ำเงินลายเดียวกันเลยต่างกันที่สี นะครับ สีน้ำเงินนี่แล้วก็สีแดง สีแดงนี่อันนี้สีแดงแดงก็จะออกส้มๆหน่อย แดงปีใหม่ๆนี้ก็จะออกส้มๆนะครับหลายๆแบรนด์ นะครับ option เดียวกันหมดเลยนะครับแล้วก็สีดำล้วนดำด้านตัวนี้จะเป็นดำด้านนะครับ ดำด้านดุดัน นี่ดำด้านดุดันนะครับ ราคานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นถ้าเป็นสีดำล้วนนะครับหรือว่าสีพื้นเนี่ยดำเงาดำด้านอะไรพวกนี้จะอยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับกับมีลายมีลายแบบนี้นะครับจะอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แน่ไม่แพงมากเลยนะครับกับคุณภาพที่ได้เนาะน้ำหนักก็แบบไม่ได้หนักไม่ได้เบานะครับ ไม่ได้หนักไม่ได้เบาอยู่ที่แบบว่าเราใส่แล้วเรารู้สึกกระชับมากน้อยขนาดไหนมากกว่าเนาะผมว่าเรื่องเรื่องน้ำหนักหมวกอะไรผมว่ามันเป็นมันเป็นองค์ประกอบเล็กๆที่ บางคนให้ความสำคัญมากเกินไปนะครับ ผมไม่เคยใส่หมวกเบาเลย <laughs> ในส่วนตัวนะไม่เคยใส่หมวกเบาเลย อยู่ที่ว่าเราใส่แล้วมันรู้สึกแบบกระชับไหมถ้ามันกระชับเวลาเราขี่เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะตัดลมได้ดีกว่าหมวกที่มันไม่กระชับ เพราะว่ามันจะนิ่งกว่าเนาะอ่ามันจะไม่สั่นไม่คลอนอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกส่วนตัวนะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนก็พิจารณากันเอาเนาะอันนี้นะครับก็ หมวกก็จะอยู่ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับ BRG BR-23 นี่นะครับใครสนใจก็ เข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามาซื้อหากันได้นะครับ หมวกราคาไม่แพงมาก วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ชมอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราเพิ่งนำเข้ามาขายที่ร้าน Biker Club Phitsanulok นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องให้ร้านเราด้วยนะครับ ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ TikTok ต่างๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ